เบลเบลก้อนวะ่านหอยไม้บุกข้นด่หอยก้อนหอยก้อนตั้งหลักก้อนสวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรักของดูซ่องเป่าทำซานเนลเพือเก่าบไปแ้องเลย เมื่อนี้มาคนเข่าซอยเจะาพ่อกุณหินน้อยเมื่อนี้พี่น้องหลายคนอยู่หลายคนอยูยเ่เมื่อนี้ยเป็นคนเข่าสองพีเมียเพื่อนมาซอยเมื่อเนี้เนอาอกับทีมงานเข้าเมื่อนี้กกำลังขนกำลังขนพี่น้องนี่เจะาพ่อคุณหินน้อยนี่พี่น้องเลยคนดอเนียนมัดเข่ากับเป็นพี่น้องเลย <c oughs> <c oughs> ไปไปไปฝนจะลดพี่น้องเนจะลดแก้ไปไปลานหาดรถปั่นเขาโอ้ลมมาหนิลมแห้งลมแห้งวูวูอยู่ลมเบิดฝนแล้วบางทรงนน่ตกก็ตกน้ำหน่อยแล้ว ย่านปนต,ตุกนะทำเขาเฉพอะคนนห้น้อยคนนี้พื้นเจ้าประการากจัดตะคัก,กจัดตะคักเที่ยวนี้จะเบิดเนาะเบิดไปเบิดอืม ต้องบิดเถอนี่พ่อหอยวันนี้เน่นอ้พ่อกูนทีน้อยเลยนี่ อา,อาโธเขาเจ้าพอกุฏิน้อยได้หลายแท้นี่ไปใส่อีกอันนั้นแล้วกองเขาอยู่พี่ <c ười> น้ำตดโปลดตดโผด <c ười> อู้ เอาจะพ่อนน้อยในกองใหญ่เยด้การด้การกองเขาใหญ่เลยเขาจะพ่อนน้อยใ่พ่ลึกมีตะ mark อวยซวยลดกันเลย ลงถ่ายรถปั่นเข้ามาพี่น,น้องเลยมือรีมาปั่นเขาอยู่นำเจออ้าพ่อกุดอินน้อยมือนี้รถ <laughs> ปั่นเขาเจ้าหน่อยกับมาฮอดมาเหิงเนาะคนถา่าคนถา่า <laughs> มื่นจะไจ้าหนอยมะฮอดมื่นเนาะบู๊ยป่ามะก้อยพี่น้อง จะได้หาปลาไปก้อยนี่พี่น้องเอ้ยตัวใดก็ิีวตัวโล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 ดปลาเจ้าจพอ่อคุณทิน้อยนี่หาภาพาหามเอามันโรเพศ์ได้หนิจะจะได้หามไปพี่น้องเอ้ยปลาก,สสรรกันดิซ้ัมสกินเทีเทวแล้วแหง้งพิลึกปลาก้าอยนะซัมอ่าปลาเจ้าพ่อคุณทิน้อยเด้อนี่เจ้าของปลากะไรเนะี้ยเห็นหนาข่าวปนๆอยู่นี่ กำลังทายคลิปเพิ่นกันดีสองขันแก้วพี่น้องเลยขันแก้วเชนแนลมาเด้อมาเด้อก้อยปามกันพี่น้องเลยแซ่บรถวันีนะปามมาหนีง่เนาะโตโลโลโพอสูบริปันเขามือี้กันนับเพิ่งมีจะคนคุณโตโลโตเมื่อนพี่น้องเลยปลาล่ามนีนะทีมงานคัมาเพียบ หาปั้นเข่าคุ่นเต็มสติงนี่โสดโสดคือเก่าอันนี้โสดคือเก่าพี่น้องเอ้ยทีมงานหลายคนอยู่เกี่ยทานี่นนถารถดก่อนพี่น้องถารดปั้นมาก,ก่อนรถดปั้นเฮวันทาพี่น้องเลยเฮย,ยกข้าพี่น้องเอ้ยอยากแข่งพี่น้องเอ้ยเผาก่อนตัวนึงห่อลังคัวเ,เห็ดก้อยอันนี้เผาก่อนเลยเผาพิเศษ เอากินก่อนปลาใหญ่นี่เผาแซบได้ไปไงเนี่ยสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วโอือึ๊บไปเด้อแซบมาแล้วได้พี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาวมามา,มา,มาเอ้ยมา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 ,มาพวกล้ยมาได้มาได้มาได้เนี่ยนี่น ไปใหญ่เนี่ยในนี่มาได้มาได้เหลือแต่ก้างไม่มาสาอะไรอ่านี่นี่นี่โอ้โหงามนามสาวผู้ไทยน้อยสองคตนี่กินถ้าพี่น้องเงินนะมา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 โทรแกมา แล้วมาดูมาดูมาดูผู้จักตอกกระมีเหมือนนี่ลึกโอ้ยตั้งตั้งอยู่ล่าบ่ไรทางผีพี่น้องเลยมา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 อ่า่นี่ยแม่เหี้ยกระเป๋าผู้จัดลงมาเลยนี่ ซอยจำซอยจำพี่น้องคุณท่องคุณท่องพี่น้องนี่ปลาปคุณท่องปลาแกแล็บบ่มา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 เอาก้อนได้เอาก้อนได้กินก้อนอุ่นเครื่องก้อนชาน้อยชคนนะตกินเออสาวผู้ชาน้อยสองคนนี่ยองถานี่เฮ้ยเป็นกันทุกู้นังนะมึงนะมึงไม่ได้เจมแอล

น้าพิ่ไม่ไหวเลยจักน้าพี่ไหวไงยิ่งข้าวฝามันกินได้เลยนักกับผกกับนี่เด้ผักกับด้วนี่ใอ้เดจกเนาะเฮ้ยผักเ่คนี่ปได้อมกนบ่งบ่อนะน้ักขอนะน้า อุ่นเครื่องไปแล้วเลยตาตกกอยใหญ่ี่อุ่นเครื่องเลยนะเอาเบาๆก่อนเดบๆๆไปแล้วเลยลาบสุดท้ายเองที่แล้วเฮ็ดละแม่เห็ดยังนีนีใส่ผ้าดิอนี้กาโอ้ยขาว น้นกับสายพานเปลี่ยนใหม่คือเก่าบีฮู้บอนะฮะฮัลโหลมีบอเลกำลังเกี่ยไม่ต้องกำลังตั้งเครื่องขนาดนี้กำลังตั้งเครื่องเนาะสัตว์คนนี้เลยนี่พูดพูดพูดเลยนี่ บลายดอซีทิบปลายสอบเฮียพวกก็เมื่อยแล้วบานลายก็ดีบดคืนไม่ได้นอนเมื่อคืนนี่ก่ะเฮียคนบดคืนไม่ได้นอนเฮียคนนี่เสื้อแดงในเฮียแล้วนี่นะกำลังตั้งเครื่องกำลังตังเครื่องพี่ร้องเลย Ha ha ha! ีบยบร้อยสำเร็จไปปีนี้แล้วแล้วเป็นปีนี้ผ่านไปปีหน้าพอกันไหม <laughs> ปันเพิ e right ่นบ่เอาปีหน้าเพิ่นจังเอาติดหนีไว้เพิ่นละิ่นพอแล้วบุยมงเมียนแล้วอยู่เฮือนเพิ่นนั่นเพิ่นพอแล้วอยู่เฮือนเพิ่นติ่มเฮือนแล้วบุยมงเมียนแล้ววะฮะ หลังกันมารถแก่มานี่พี่น้องเอ้ยรถแก่เบาขันแก้วเพนที่หาคันปัดโตหกขันลึกฮ่าฮ่า่าักาฮอาฮาฮ่าฮ่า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 ฮ่ bình nhục thôi đó